เอาใบใหญ่เนี่ยใบขอพรหรือใบอธิษฐานเนี่ย เอาไปใส่ในบาตรเพื่ออะไรเพื่อเอาไปสวดมนต์ให้โยม
ครับ
ที่วัดเนี่ยทำวัดเช้าเย็น
ครับ
5 โมงเนี่ย5 โมงให้ทำให้พระสงฆ์ทำให้ตี 4
ครับ
เพราะฉะนั้นสวดมนต์ให้โยมเอาเนี่ย ชื่อโยมเนี่ยใส่ ให้ไปสวดมนต์ให้แผ่เมตตาให้ทุกวัน แล้วที่ของอาตมาเนี่ย4 เวลาก็ต้องสวดมนต์ให้เขาแผ่เมตตาเขาทุกวันเช่นกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นที่วัดอื่นอาจจะทำแค่2 เวลาแต่ที่นี้สวดมนต์ให้6
ครับ
เวลาสวดมนต์ให้โยมที่มาทำบุญ ไม่ได้เอาชื่อโยมไปไหนนะ
ครับ
อยู่เนี่ยเป็นแสนแสนคนก็อยู่ในโบสถ์
ครับ
นะพับไป เวลาอย่างวันนี้สมมติวันนี้มา100 คนแล้วก็ พอทำพิธีเสร็จ
ครับ
ที่จะมาจำวัดดึกก็ เห็นไหม
ครับ
เดี๋ยวนี้เราให้ฟัง
ครับ
แต่ตอนนี้ส่วนขั้นตอนก็อยู่ที่สำเร็จหรือไม่สำเร็จอยู่ที่อารมณ์ของเขานะ
ครับ
การวางอารมณ์ในการเพ่ง
ครับ
การที่พออาตมาสาธยายไปจริงๆเนี่ยอาตมาอยากจะให้โยมทุกคนที่มาทำพิธีเนี่ย
ครับ
ให้ได้โลกิยะ ประโยชน์ อย่างต้องเพราะพวกเราเนี่ยมันอยู่ด้วยปัจจัยสี่ที่พุทธเจ้าสอนนะ ในโลกิยะสี่ก็ หนึ่งให้มีอะไรเครื่องนุ่งห่ม
ครับ
มีอาหารมีบ้านมีรถมีเงินมีทองที่สมควรได้ตามบุญบารมีที่เราสะสมมา ใช่ไหมเป็นการเร่งบุญบารมีที่สะสม ให้มันได้เร็วที่สุดวันนี้เท่าอายุเท่าไหร่
51ครับ
51พอแล้วความยากจนควรเลิกได้แล้ว
ครับ ครับ
ทำไมเราถึง ยังมีสภาพอย่างนี้อยู่อีกทำไมอันนี้ไม่ใช่ว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะ ทำไมเราไม่ดีกว่านี้เพราะเราไม่มี คนที่จะชี้นำไปสู่การเร่งบุญบารมีที่เราสะสม
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยตัวไฟตัวเนี้ยในคัมภีร์นะเขาบอกว่าเป็นตัวที่ไม่ใช่จุดเฉพาะตรงนี้เห็นแค่ตรงนี้แต่ไฟตัวนี้ไปนู่นพระอินทร์
ครับ
ขึ้นไปถึงพระอินทร์
ครับ
ไปถึงพระอินทร์
พระอินทร์นะแล้วก็ไปถึงนั่นนะเช้า จตุโลกบาลทั้งสี่ พอท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เขาก็ตรวจว่าเอ๊ะชื่ออะไร
อืม
เอ๊ะ
เค
เอ๊ะ
ชื่ออะไร
ครับชื่อชีวันทรครับ
ชื่ออะไร ชีวันทรไอ้ชีวันทรเนี่ยชื่อเดิมชื่ออะไร
ชีวัน วันชีวี
ชื่อเดิมชื่อมงคล
ชื่อมงคลดีอยู่แล้วแต่มาเปลี่ยนชื่อมงคลเป็นชีวันทร
ครับ
สาเหตุที่เราเปลี่ยนเพราะคิดว่าเมื่อเปลี่ยนแล้วจะดีแต่เปลี่ยนแล้วก็เหมือนเดิมหรือแย่กว่าเดิม
ครับ
เพราะอะไรเพราะมันไม่ได้มีคนเร่งบุญบารมีให้
ครับ
แต่ถ้าบางคนเปลี่ยนแล้วมาบำเพ็ญนู้นบำเพ็ญนี้เทวดาหรือชาวตาจุโลกบาลก็จะมาดูว่าในชีวันทรหรือมงคลเดิมเนี่ย
ครับ
เขาทำบุญบารมีมาพอที่จะขึ้นได้หรือยังพอที่จะได้มีบ้านมีรถ มีอะไรที่มันสมบูรณ์บริบูรณ์หรือยัง
ครับ
เขาก็จะดู พอยังไม่ถึงก็ เราก็ปล่อยตามสภาพ
ครับ
นอกจากปล่อยตามสภาพแล้วจิตเราตกอีกจิตเราตกโอ้ยทำอะไรก็ไม่ขึ้น ใช่ไหมพอจิตตกปุ๊บเนี่ยมันจะตกทั้งหมด
ครับ
จิตเสียเนี่ยมันไม่เหมือนรถเสียนะ
ครับ
จิตเสียนี่เสียไปหมดนะ
ครับ
มันเฟลทางภาษาอังกฤษเรียกเฟลเลยนะเนี่ย
ครับ
เมื่อไปถ่ายทำแล้วมันไม่มีคนดูเลยเนี่ย
ครับ
เฟล ผมเบื่อหน่ายชิบหายเลยอย่างเงี้ยมันเป็นพุทธวาทเลย อันนี้ถ้าเกิดพอมีคนชี้ปุ๊บ จุดปุ๊บเนี่ยไม่ใช่จุดไฟแค่นี้นะนู่นร้อนถึงกัมพลศิลาอาสน์
ครับ
คือที่นั่งของพระอินทร์พระอินทร์ก็จะ มองดูเอ้ย ชีวันทรมันทำอะไรวะมันเผาเรื่องอะไรโอ้มันมา ทำเตโชกสิณ เฮ้ย บริวารเลขาไปดูที่ มันร้องเรียนมาแล้วนะ
ครับ
เหมือนการร้องเรียน
ครับ
มันร้องเรียนมามันอยากได้เงินอยากได้นี้งี้นะไปดูที่
ครับ
มันสมควรได้หรือยังค่าเรื่อง
ครับ
โอ้บุญเก่าพอมีบ้างเอาบวกที่มันสมาธิที่มันฝึกตอนเนี้ย
ครับ
ที่มันเพ่งกสิณตอนนี้พอบวกไปแล้วโอ้ได้เจ้านาย ก็เอาให้มันติมันอยากได้อะไรมาอธิษฐานอะไรก็ให้ไปเลย
ครับ
แค่นี้เองคือระหว่างภพภูมิเนี่ย
อันนี้คือเตโชนะเตโชกถิน
เตโชกถิน
มันก็เป็นพลัง
ใช่ใช่
นะ เข้าใจยัง เพราะนั้นการเร่งบุญบารมีนอกจากเร่งด้วยตนเองแล้ว ในองค์ประกอบคือผู้มีบุญบารมีทั้งหมดทั้งสามภพสามภูมิในภูมิของมนุษย์มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ทั้งหมด ที่อัญเชิญมา ในภพของเทวดาตั้งแต่16ชั้นฟ้า15ชั้นดินหมื่นโลกธาตุแปดจักรวาล ในภพของดวงพระวิญญาณก็มีอดีตบูรพมหากษัตริย์ธิราชเจ้าทุกๆพระองค์มาเสื้อลงมาทรงมาประดับเมือง
ครับ
ที่เขาดูแลเรื่องภพของดวงวิญญาณและท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศ จะต้องมาดูแลเรื่องนี้ เพราะนั้นมันครอบคลุมมัน cover ภาษาอังกฤษเรียก cover ทั้งหมด เพราะนั้นการรวมทั้งหมดนี้มาเป็นพลัง เวลาเราเพ่งถึงนิดๆหน่อยๆมีสมาธินิดๆหน่อยๆถือว่าได้ฌานสมาบัติตัวฌานสมาบัติตัวนี้ตัวที่จะทำให้แสดงอิทธิฤทธิอิทธิเดช ที่พระทั้งหลายต้องการ
กล่องต้นต้น
นู่น
นะ
บอกว่านั่งฟังเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยที่จะทำให้พวกเรา นะที่เราจะทำให้บังเกิดประโยชน์ ได้ประสบความสำเร็จทำไมคนที่ขึ้นศาลแพ้มาตลอดศาลต้นศาลอุทธรณ์มาถึงศาลฎีกาใช้แค่เหล้าขวดเดียว คู่กรณีนี้ ทางนี้ เขียนชีวันทร มึงต้องแพ้คดีกู มึงต้องกูต้องชนะมึงเนี้ย แค่เขียนแล้วใส่ในถังแล้วก็เอาเหล้าขวดเดียว เทไปศาลตัดสินชนะ ชีวันทรแพ้
นั่งนี่เลยจะได้ฟัง
นะ อันนี้
เจ้าคุณพูด
ทำไมต้องใช้เหล้า หลายคนเนี่ยบอกเอ๊ะทำไมต้องใช้เหล้า อันนี้ก็ทำไมก็ เก็บความสงสัยมันนาน แต่พอดีครูบาอาจารย์ท่านทำมาอย่างนี้ท่านไม่ได้บอก แต่ว่าทำแล้วทุกคนสำเร็จ ถ้าไปประมูลงานอย่างนี้โยมทองเนี่ยเขาจะไปประมูลงานนั้นนะ ผลงานคู่แข่งใหญ่มาก นะคู่แข่งใหญ่โตมากมีอิทธิพลมาก ก็เอาชื่อนามสกุลมันมา ใช่ไหม ชื่อนามสกุลมา งานที่ข้าพเจ้าประมูลเนี่ย ต้องได้ แล้วเอาไปเอาก็อีกตัวนึง
ครับ
ประมูลงานเนี่ยเราต้องได้
มาก็มาฟังอาจารย์
3579
โอเค ครบ ครับ
เดี๋ยวมานั่งเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
หรือไปเอาเก้าอี้มาเสริมก็ได้ให้ใครเอาเก้าอี้มาเสริม
ไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้เข้าใจไหม อันนี้มีคดีความหรือคนเบียดเบียนคนประมูลงานที่มีคู่แข่งขัน แล้วก็เขียนคู่แข่งขันบริษัทคู่แข่งขันบอกว่าเหล้าขวดเดียว ทำไม่เกิน3 ครั้ง ถ้าให้ดี7 ครั้งเลย ชั่ว7 ทีดี7 หนมันมีหลักของมัน7 ครั้งไม่ต้องมาทุกวันพระก็ได้มาวันธรรมดาธรรมดาที่คนน้อยๆมันจะได้ วันธรรมดาคนมันน้อยนะ ก็ประมูลงานเห็นมันชนะกัน อย่างที่ว่าลูกน้องของคุณเอชนวันมาประมูลงานเขาก็ชนะ ทั้งที่มีคู่แข่งขันใหม่มาอยู่อะไรเงี้ย อันนี้เล่าให้ฟังเพราะว่า
พนักงานเข้า
แต่แล้ว
ที่ฝั่งนี้
ทำไมต้องมีน้ำมันให้องค์ประกอบ
ที่ฝั่ง
เดี๋ยวจะมีทั้งเหล้ามีทั้งอะไรเงี้ยมีทั้งน้ำมัน เดี๋ยวจะบอกเอ๊ะวิธีการอะไรต้องมี
บ้านเลขที่ของครอบครัว
โยมต้องบรรยาย อยากให้เข้าใจ ว่า ไอ้ที่เนี้ยมันที่ต้องใช้เหล้าเนี่ยเทวดามีสองพวก
12579
เทวดาที่เป็น เทวมาร ชอบดื่มเหล้าเขาเรียกว่าอสุรินทราชา เทวดาที่เป็นเทวดาที่มาเป็นพระอินทร์เนี่ยครับเป็นเทวดากันเป็นเพื่อนกัน แต่ว่าเทวดาที่ชอบใช้กำลังชอบอันธพาลเนี่ยเขาเรียกอยู่ภายใต้กำกับของอสุรินทราชา อสุรินทราชาก็ จะชอบเรื่องเหล่านี้ ถ้ามีตัวนี้เข้าไปนะ อันนี้เขาทางเอ็ดดี้เขาโกงเงินประยูนไปนะ
ครับ
ฟ้องศาลกับแพ้มันอะไรกับแพ้มัน อยากจะให้เอ็ดดี้หัวทิ่มก็เล่าขวดเดียวถ่ายไปว่าเอ็ดดี้มาอันนี้เปิดเผยนะ
ครับ
ปกติมาจะไม่พูดเปิดเผย
ครับ
เป็นเคล็ดลับอันหนึ่งว่ามาลองแล้ว
ครับ
ไอ้คนที่เนี่ยบ้านมีจัดสรรที่อันนี้ ลองแล้วเขาบอกว่า ใช้แค่เหล้าขวดเดียว เดี๋ยวนี้ติดคุกอยู่48 ปีนะ ข้อหาฟอกเงิน
ครับ
ชอบมารบกวนมาเลย ทนไม่ได้ ทดลองวิชาดู แค่เหล้าขวดเดียวเดี๋ยวเอ็ดดี้เดินเดินไปหัวทิ่มปักเลย อสุรินทราชาคือเทวดาที่เป็นพวกใช้กำลัง ว่าถ้าเราสู้เขาไม่ได้หรอก สมมติสู้กับประยุทธ์เนี่ย จริงๆอ่ะ คน ไม่นั้นเองนะสู้ไม่ยากพัดไตรผืนหนึ่งนะเหล้าขวดหนึ่งเอาประยุทธ์มาตั้งเลย แค่เทเหล้า มึงหัวทิ่ม หัวทิ่มจริงๆ เดี๋ยวนอนเตียงเลยนะ ถ้าสมมติจะยงประยุนแค้นมากแค่ ทำอะไรเขาไม่ได้ แต่ไม่อาฆาตนะ ที่เนี้ยเพราะสอนเรื่องกฎแห่งกรรม มันทำไปมันควรได้รับผลของกรรมของมัน เข้าใจไหม
ครับ
เพราะไม่งั้นคนก็ไม่รู้อ่ะกูว่าทำโกงไม่ได้อยู่เรื่อย ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้มันจะรู้ได้ไงว่าผลของกรรมที่มึงทำกับกูไป นี่คือการสอนเรื่องกฎแห่งกรรมเราจึง ไม่มีใครว่าเราได้ เข้าใจยังไม่งั้นเดี๋ยวคนว่าเนี่ยสมมติว่าเอ็ดดี้ เคืองมาก จ้างนี่ไปตีกบาลตำรวจจับ จบ นี่ก็เสียหายนี่ก็เจ็บอันนี้ก็โดนจับ เสียหายทำอย่างนี้ขวดเดียว
กฎแห่งกรรม
ใช้กฎแห่งกรรมใช้กฎแห่งกรรม
ใช้กรรม กรรม ใช้กฎแห่งกรรมแน่นอน
แค่นั้นเองที่คนเข้ามาเนี่ย
ผลกรรม
มันคดีร้ายแรงมาก
กฎกรรม
คดีร้ายแรงพลิกแป๊บเดียว มาทดสอบจากของมาคดีหมู่บ้านเนี่ย อุทธรณ์ ชั้นต้นแพ้ เพราะมันใช้เงินเยอะหมู่บ้าน อุทธรณ์มาชนะฎีกาชนะ ไม่ได้ใช้อะไรเลยใช้เหล้าขวดเดียว ถามว่าจำเป็นจะต้องไปจ้างมือปืนไหม นี่โมยิ่งกว่าโมอีก ใช่ไหม <laughs> โมทั่วไปนะจ้างมือปืนเนี่ยนี่เราไม่ต้องจ้างมือปืนเราใช้เทวดาฝ่ายดำ ไปทำหัวทิ่มเลยนะอย่าไปเล่นอย่าไปทำเล่นๆนะมันเอาจริงๆนะ พอเขียนชื่อนามสกุลยิ่งทำมีรูปโดยชัดเจนด้วยนะบ้านเลขที่นะเขียนแต่ ให้ท่านไปช่วย ตีกบาลมันที มันตีทีเดียวนะแต่ว่าเทวดาตีมันตีนะ พอมันให้ลุงน้องมาตีทีเดียวนะก็คืออาจจะหัวขมำล้มหรือจะ
ฟาดพื้นเลย อยู่ในนั้น สบาย